ก็ดีบ้า
もしもしสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อยู่ Gibpuri ในเกม Hay Day นั่นเอง เย้ ไม่ได้ cast มาซะนานนะดูเลเวลกิฟซะก่อนว้าวตอนนี้เลเวล 47 แล้วค่ะ คือช่วงนี้นะคะกิฟเล่น Hay Day ทุกวันเลยนะ วันละก็ประมาณกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้แหละ โอเคนะคะก็ ตอนนี้นะคะเกม Hay Day นะคะมีอัปเดตใหม่อยู่นะคะ แต่เดี๋ยวกิฟจะกดให้ดูกิฟขออนุญาตรับ quest ก่อนนะ ช่วงนี้กิฟทำภารกิจแข่งม้านะคะ แล้วก็ อ๋อเรา quest นี้กิฟ คือเดี๋ยวกิฟจะสอนการเล่นแข่งม้าด้วยแล้วก็เล่นยังไงให้เกมเพลินให้เรารู้สึกว่าเพลินแล้วก็ติดอะไรเงี้ยนะว่าทำไมพี่กิฟถึงติดเกมนี้จังอะไรเงี้ยกิฟจะเดี๋ยวจะบอกให้ดูแล้วกันนะคะโอเคก็เดี๋ยวกิฟก็รับ quest แข่งม้าก่อนเลยแล้วกันรับปึ้มตอนนี้นะคะกิฟเป็นหัวกิวอยู่หัวกิวจะเรียกหัวกิวได้ไหมคือกิวของเขาจะเรียกว่าละแวกบ้านใช่ปะก็จะเป็นแบบ นี่มีคนสามารถเข้าร่วมได้30คนแต่กิฟเตะออกไปหลายคนนะเพราะว่า เข้ามาอยู่เฉยๆไม่ช่วยกันทำภารกิจนะกิฟสามารถเช็คได้ตรงนี้นะคะว่าใครทำภารกิจอะไรบ้างอะไรแต่ตอนนี้นะคือมันเริ่มภารกิจใหม่อยู่มันก็เลยนับศูนย์ใหม่ทุกคนนะคะกิฟก็ยังไม่ได้เริ่มทำเลยเพราะว่า อัปเดตเพิ่งจะอัปเดต เปิดภารกิจวันนี้มันใหม่ๆสดๆซิงๆเลยเดี๋ยวกิฟก็จะ cast ให้ดูว่าเล่นยังไงทำภารกิจม้ายังไงแล้วก็มีอัปเดตอะไรบ้างเนาะโอเคอัปเดตที่เพิ่งอัปเดตมาเมื่อวันที่19นะคะก็จะมีอัปเดตเกี่ยวกับฟาร์มสัตว์อะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวกิฟจะไปดูคือก่อนอื่นเราก็ต้องเล่นไปจนถึงเลเวลพอประมาณก่อนแล้วเราก็จะปลดล็อกตรงนี้นะพื้นที่ตรงรางรถไฟเนี่ยค่ะ นะ ปลดล็อกตรงรางรถไฟนี้นะคะแล้วเราก็ไปเลยพอเราซ่อมรางรถไฟเสร็จอะไรเงี้ยเราสามารถมาในเมืองได้แล้วก็จะมีแบบว่าร้านค้าต่างๆของเรานะร้านค้านู้นร้านค้านี้อะไรอย่างงี้นะคะ โอเคแล้วก็ตรงนี้นะเราก็สามารถปลดล็อกรอบๆสามารถปลดล็อกพื้นที่จิ้มเพื่อปลดล็อกอะไรเงี้ยต้องใช้อันนี้นี่นี่นี่ในการปลดล็อกอะไรเงี้ยนะคะ นี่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 ซึ่งตรงนี้นะที่เขาอัปเดตขึ้นมานะเป็นพื้นที่ เลี้ยงสัตว์ค่ะตรงนี้จะเป็นตรงนี้นั่นเองซึ่งตอนแรกน้องอาจจะแบบเฮ้ยทำไมหนูยังกดไม่ได้น้องก็ต้องปลดล็อกพื้นที่บริเวณข้างๆที่เชื่อมกันอยู่อะไรอย่างนี้นะคะก็เพิ่ม พื้นที่สำหรับสิ่งก่อสร้างของคุณเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็จะเห็นว่า อ่ะเราขาดอันนี้ขาดอันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็สะสมมาให้ครบการสะสมก็คือการ เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ ทำสวนทำฟาร์มหรือว่า ส่งเรืออะไรเงี้ยมันจะให้ของพวกนี้มานะคะ เราก็ต้องรอเมื่อไหร่มันจะสะสมจนครบอะไรเงี้ยเราถึงจะปลดล็อกได้อะไรเงี้ยค่ะคือก่อนที่จะเริ่มเปิด cast นะกิฟลองกดใช้เพชรนะคะกดตรงนี้ไปแล้ว เปิดตรงนี้ไปปุ๊บกิฟก็คิดว่าเดี๋ยวต้องเปิดตรงนี้เพื่อให้มันใกล้เคียงที่สุดจะได้เปิดตรงนี้ได้ พื้นที่มันติดกันอะไรเงี้ยเฮ้ยแล้วเย็นนี่มาทำอะไรเนี่ย เปิดตรงนี้นะคะแต่ปรากฏว่าเอ้ยเปิดแค่ตรงนี้ก็สามารถเดินตรงนี้ได้ก็เหมือนว่าให้คนอะเดินมาจากตรงนี้เดินมาตรงนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะ คิดว่าก็โอเคนะนั้นกิฟเปิดซ่อมเลยแล้วกันเริ่มซ่อมนะคะ ใช้เงิน 10,000 ในการซ่อมพื้นที่ตรงนี้โอ้ดูเงินกิฟดิเงินกิฟจะหมดอยู่แล้วอ่ะ โอเคแล้วก็รอ4 ชั่วโมงในการซ่อมระหว่างรอเราก็ไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้ เนาะปะเรากลับไปที่บ้านก่อนเลยแล้วกันนะ สิ่งที่กิฟจะทำนะคะก็คือทำ quest นั่นเองคือไปทำ quest แข่งม้าก่อนนะกันเนาะเกมนี้เพลินที่สุดก็คือตรง quest แข่งม้าเนี่ยกิฟชอบมากนะก็คือเราจะต้องจับกลุ่มรวมกับเพื่อนๆนะคะมีสร้างละแวกบ้านของเรานะคะซึ่งกิฟก็มีทีมอยู่ของกิฟอยู่นั่นเองนะแล้วก็รับสมาชิกเรื่อยๆแหละแต่ว่าก็รับเฉพาะคนที่แบบเล่นบ่อยแล้วก็จะมาช่วยกันทำภารกิจแข่งม้าจริงๆนะว่ามีบางคนที่แบบเข้ามาแค่อยากจะเข้ามาคุยกับพี่กิฟอะไรเงี้ยเลยเข้ามาเฉยๆแล้วก็ไม่ยอมช่วยกันทำ quest อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งพี่ก็เตะออกไปเยอะแล้วเหมือนกันเพราะว่าไม่ช่วยกันทำเลยหรือบางคนแบบหนูไม่มีเวลาแต่หนูอยากอยู่ในเนี้ยแต่ว่าก็มันก็ไม่ได้เนาะมันต้องช่วยกันทำ quest อะไรเงี้ยค่ะ ก็วิธีแข่งม้าอะไรเนี่ยนะคะเราก็แค่กดเปิดกระดานนั้นเราก็ดูว่า quest อะไรเอ่ยที่เราคิดว่าเราทำได้สะดวกทำได้แน่ๆแล้วก็คะแนนมันเยอะๆอะไรเงี้ยนะคะ หรือคะแนนไม่เยอะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้เราทำได้อะไรเงี้ยอย่างอันนี้นะคะเป็นรูปรถไฟใช่ไหมเราก็กดเราอ่านภารกิจผู้มาเยือนเมือง นะคะก็คือไอ้ตรงเมื่อกี้ที่กิบกดเข้าไปนะคือนั่งรถไฟไปที่เมืองนะคะแล้วก็จะมีบริการคนชาวเมืองอะไรเงี้ยนะคะ บริการให้ได้11 คนนะถึงจะผ่านจะได้แต้ม ดาวนี่คือแต้มแข่งม้านั่นเองนะแข่งม้าไปทำอะไรให้เราดูนี้เลย นี่ค่ะตรงนี้มันจะเป็นรูปม้าวิ่งนะคะอันที่2เนี่ยนะคะจะเห็นว่าตอนนี้ทีมของแก๊ง ละแวกบ้านอาจจะอะกิวอาจจะอะกิบเรียกกิวแทนได้ไหมกิวอาจจะอะนะคะก็จะเป็นที่4อยู่ตอนนี้นะคะมาก็ได้คะแนน 1,600 ก็แสดงว่าคนในทีมช่วยกัน เก็บแต้มเก็บ quest นะคะจนได้ 1,600 เอ้ยไม่ใช่ 1,600 1,093 แล้วนะแล้วก็จะมีบางคนที่แบบยังศูนย์อยู่อะไรเงี้ยนะคะส่วนที่1ตอนนี้ที่1ได้ 1,600 แล้วนะคะ โอเคแล้วก็จะเป็นแบบค่อยๆแข่งกันเก็บแต้มแต่ละกลุ่มแต่ละกิลเลยก็จะแข่งกันเก็บแต้มไปเรื่อยๆสะสมแต้มนะคะแล้วก็ใครได้ที่1ก็จะได้โล่รางวัลแล้วก็ ขึ้นแท่น ขึ้นมาตรงนี้ตอนแรกเมื่อคราวที่แล้วกิฟอยู่บนนี้เว้ยแล้วกิฟก็ได้ที่โหลไปนะเพราะว่าคนในทีมไม่ยอมช่วยกันนะกิฟก็เลยคะแนนตกลงมาไปอยู่ตรงที่นี่แล้วเดี๋ยวคราวต่อไปกิฟต้องขึ้นไปอยู่นี้ให้ได้อีกรอบนึงนะคะ ภารกิจที่กิฟถนัดที่สุดก็คือภารกิจส่งของด้วยรถนั่นเองนะคะก็คือเราต้องไปที่บ่อตรงนี้เพื่อส่งของให้ได้เยอะที่สุดให้ได้29อันในเวลาเร็วๆอะไรเงี้ยนะจะมีเวลาจำกัดให้1วันอะไรกว่าๆอะไรเงี้ยนะคะ ของกิฟก็จะเป็น1วัน4ชั่วโมงใช่ไหม ของอันนี้ก็จะเป็น1วัน1ชั่วโมง ส่วนนี้ก็คือผลิต มันจะมี quest แบบว่า แล้วแต่เราสะดวกแล้วแต่เราถนัดเลยบางคนก็จะแบบเฮ้ยหนูไม่ค่อยมีเวลาหนูขอผลิตทิ้งเอาไว้แล้วหนูค่อยกลับมาทีได้ไหมอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบว่ากดอย่างงี้เพื่อผลิตชีสแพะนะคะ ก็คือต้องมีแพะก่อนแพะหลายๆตัวใช่ไหมผลิตไปเรื่อยๆให้ได้15อันนะภายในเวลาที่กำหนดอะไรอย่างงี้ หรือผลิตขุดแร่เราก็จะมีที่ขุดเยอะๆนะคะ ไปขุดแร่ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เราก็จะมีอุปกรณ์ขุดแร่อะไรโยน <gasps> โยนเข้าไปอะไรเงี้ยตุ๊บตุ๊บตุ๊บเราไม่ได้ตั้งใจจะโยนเข้าไปจริงๆนะเนี่ย แล้วเราก็จะแล้วนี่3แต้มแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของกิฟเป็นภารกิจส่งรถกิฟก็จะถนัดที่สุดก็ส่งรถนี่แหละ ไป แล้วก็บางอันถ้าสมมติมันยากเกินไปเว้ยนี้เราหาไม่ได้แน่แล้วก็มากดทิ้งได้นะคะ แต่ว่ากิฟทุกอันสำหรับกิฟมันก็ ง่ายๆชิวๆอ่ะไม่ได้อะไรมากนะคะ บางต้นนั้นเห็นว่ากิฟไม่ทิ้งนะเพราะว่ากิฟเก็บอันนี้ไว้เครื่องหมายตกใจอันนี้นะคะ คือมันเป็นเอาไว้สำหรับขอความช่วยเหลือ ตรงป้ายนี้นะคะ มันจะมี quest บางอันมันก็จะสุ่มได้ว่า ภารกิจคือสมมติเรารับ quest แล้วเราต้องไปช่วยคนนู้นคนนี้ ช่วยเขาอะไรเงี้ยช่วยคนที่ขอความช่วยเหลือ ช่วย20ครั้งอะไรเงี้ย จะได้แต้มมาอะไรเงี้ยค่ะกิฟก็จะกดเอาไว้เนี่ยให้คนในสมาชิกในกิลด์นะคะกิฟกดปึ้งออกมามันจะขึ้นมาขอความช่วยเหลือใช่ไหมคนมากดปึ๊กก็จะได้ละ ก็ให้ลูกทีมนะกิฟก็จะสะสมเอาไว้เยอะๆนะคะ สะสมไว้ตอนนี้ได้3 6โอ้ตรงนี้อีกเพียบเลยค่ะ เนี่ย ก็คือคนมากดที่กิฟนะคะ กดตรงนี้ได้เลยเนี่ย มากดปุ๊บก็จะได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่ากิฟสะสมเอาไว้เยอะมากนะคะ เอาไว้เผื่อคนในกิลด์แต่กิฟเคยแบบว่ากด กิฟก็พิมพ์บอกในกลุ่มแล้วนะ บอกว่าน้องๆคะเดี๋ยวพี่จะไอ้นี่นะ จะทำ quest ช่วยเหลือนะ อย่ามาแย่งช่วยนะอะไรเงี้ย แต่บางคนก็แบบ คือการช่วยเหลือคนนะคะ มันจะทำให้เราได้นี่ด้วย กล่องไปรษณีย์เนี่ยค่ะ แล้วก็มันจะได้รับจดหมายขอบคุณนะคะ ตรงนี้จะเป็นบัตรของขวัญนะคะขอบคุณที่มาช่วยเรานะอะไรเงี้ย บางคนเขาแบบเขาไม่สนใจเพื่อนในกิลด์อะไรเงี้ยนะคะ อยากจะช่วยเพื่อสะสมบัตรพวกนี้เพื่อมันแลกของพวกนี้นะคะ คือคิดว่าไม่โอเคเท่าไหร่กิฟก็เลยเตะออกไปหลายคนเลย เพราะว่า คือมันแบบเรียกไงก็คือแบบมันไม่มีน้ำใจอะไรเงี้ยนั่นเองนะ อึ๊บ นี่ส่งรถอีกแล้วได้4คันแล้วค่ะ แล้วก็บางจะมี quest บาง quest นะจะเป็นภารกิจส่งเรือ ซึ่งตอนนี้ไม่อยู่นะมันจะเขียนว่า ส่งเรือ4ลำส่งเรือ3ลำส่งเรือ2ลำอะไรเงี้ยนะคะ กดจึงเนี่ยถ้าเรา ของสะสมเต็มหมดแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นคือหน้าของคนที่มาช่วยเราก็จะเป็นหน้าแปะลูกกล่องเงี้ย ส่วนไอ้ที่เหลือก็คือเราทำเองอะไรเงี้ยนะคะ quest เดี๋ยวนี้หมดเต็มแล้วมากดว่าปล่อยเรือได้แล้วนะ แล้วก็กดปล่อยเรือ ว้าเราก็จะได้โบนัสมา ปิ้ง ได้แล้ว แล้วก็ไอ้พวกนี้นะคะแนนในเรือหรือของที่ได้จากเรือนี่นะคะ เราสามารถ ตอนที่เราปลดล็อกพื้นที่สัตว์แล้ว เราอาจจะได้จิ๊กซอว์ของสัตว์นะในการปล่อยเรือเนี่ยนะ อาจจะได้จิ๊กซอว์เอาไปปลดล็อกตัวสัตว์ พันธุ์ใหม่ๆ ชนิดใหม่ๆ อะไรอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็การมีสมาชิกในกิลด์นะคะ เราสามารถกดเพื่อช่วยเหลือของกันและกันได้ สมมติเรามีของอันไหนเยอะอะไรเงี้ย กิ๊บบอก เอ้ยตอนน้องคนนี้ขอ เชอรี่มาแล้วก็กดให้แล้วเรามีเยอะเราก็กดให้จนหมดเลยก็ได้ แต่ตอนนี้ ต้นเชอรี่กิฟเหลือ เดี๋ยวนะ ขอเช็คดูก่อน โอเคอีก1 ชั่วโมงจะโตนะก็เอาให้หมดเลยก็ได้ ปึ๊บ โอเคแล้วเราก็ไปให้น้องเขานะคะ แหมคนในสมาชิกในทีมเขาขอมาแล้วก็ให้ไป เราใจดีเราแจกแน่เขาได้ของครบเราก็จะถูกฉีกดึงคำขอไปอะไรเงี้ยค่ะ บางทีเราก็ขอบ้างก็ได้อะไรเงี้ยอย่างกิฟ กิฟใช้นี้หมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกิฟจะขอเนื้อปลาละกัน ขอเนื้อปลา ขอเนื้อปลา ขอปลาหน่อย อันนี้คือเนื้อปลานะกิฟขอไปปิ้งแล้วก็จะมีคนใจดีนะในทีมเดียวกันอะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะเห็นอุ๊ยพี่กิฟขอเนื้อปลาเนี่ยมีคนให้มาเห็นไหม มีคนที่ชื่อภาพ อะไรนะ ผาอะไรสักอย่างเมื่อกี้เห็นไม่ทันนะคะ ให้คำขอแก่คุณเนี่ยก็คือจะให้ปลามา2 ชิ้นและใครมีมากก็ให้มากใครมีน้อยก็ให้น้อยนะคิดว่ามันเป็นเกมที่มีมิตรภาพดีมันสนุกสนานตรงนี้แหละค่ะคือถ้าเล่นคนเดียวคิดว่ามันอาจจะแบบ เบื่อเบื่อเซ็งๆก็ได้แต่ก็เลยต้อง คิดว่าชวนเพื่อนมาเล่นดีกว่าเพราะอย่างกิฟเนี่ยกิฟชวนใครมาเล่นบ้างนะคะกิฟชวนแม่ชวนน้าชวนน้องชวน น้องคนเล็กคนรองแม่กิฟเล่น3ไม่ดีเลยนะอะไรเงี้ย Family My Love เห็นไหมคะก็จะเป็นแบบ เอาไว้คุยเกี่ยวกับ Hay Day เมื่อก่อนก็จะคุยแบบว่าวันนี้กลับต่างจังหวัดไว้วันนี้จะไปเยี่ยมอาม่าหรือเปล่าอะไรแต่เดี๋ยวช่วงนี้นะจะคุยเกี่ยวกับ เฮ้ยใครมีของมากส่งรถหน่อยมาช่วยกันเลยเอ้ยส่งเรือต้องการของขาดของใครมีนี้ไหมอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าแชทแบบนี้ไปเฉยเลยค่ะโอเค การขอของคุณสิ้นสุดแล้วนี่ค่ะมีคนให้มาให้เนื้อปลามาจนครบแล้วนะคะ แล้วเก็บปลามาเลยเย้ขอบคุณทุกคนที่ให้ปลามาค่ะ นี่เราก็จะทำอันนี้ค่ะ1 อัน พายปลาขาดไป1 ชิ้นใช่ไหมจริงๆนะถ้าเราจะแบบว่าเอ้ยทำไมเราต้องขอแค่ปลาล่ะทำไมเราไม่ขออย่างอื่นขอถ้าเราขาดพายปลาแล้วก็ ขอพายปลาไปดิอะไรเงี้ยแต่บางทีกิฟรู้สึกว่าการขอของชิ้นใหญ่ๆอะค่ะ คนที่ให้อะเขาจะเดือดร้อนเขาแบบเฮ้ยเขาหาไม่ค่อยได้นะอะไรเงี้ยอย่างปลาแค่ไปตกเอาก็ได้ใช่ไหมแต่อันเนี้ย คือของบางอย่างเขาต้องใช้เวลาในการทำกว่าจะได้อะไรเงี้ยค่ะกิฟก็จะแบบ จะไม่ค่อยอยากจะขอของแพงๆ มันก็ไม่ใช่ของแพงหรอกของที่ใช้เวลาในการทำนานอะไรเงี้ยบางทีเขาอาจจะต้องใช้อะไรเงี้ย กิ๊บก็ไม่กล้าขอเยอะอะไรเงี้ยเกรงใจเอาตรงๆก็คือเกรงใจนั่นแหละ โอเคระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวกิฟก็จะให้ดูอีกหนึ่งเรื่องสนุกของเกมนี้นะคะ นั่นก็คือการซื้อของนั่นเองอุ๊ยมีขายแครอทเค้กแครอทว้าย หมดหมดหมดเม็ดกาแฟมียังเหลือไหมยังเหลือซื้อเลย โอเค ซื้อเม็ดกาแฟแล้ว แล้วก็ไปดูเรื่อยๆค่ะว่ามีอะไรใครขายอะไรบ้าง เทปกาว นี่คืออีกหนึ่งเรื่องสนุกของเกมนี้ก็คือการที่เราเปิดตู้จดหมายนะแล้วเราก็ไปดูว่าใครโฆษณาขายอะไรบ้าง แล้วเราก็รีบไปซื้อของวุ้นซื้อไม่ทันว่ะไอ้ที่เขาเทาๆอย่างนี้ก็คือซื้อไม่ทันนั่นเองนะคะ นี่อันนี้มีอะไรขายบ้างไม่ซื้อโดนขายออกไปแล้ว คือเหมือนการแข่งการแข่งแย่งชิงดีในการซื้อของนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้โห ข้าวอย่าได้ซื้อข้าวอย่าซื้อข้าว โอ้โหนี่ก็หมดเกลี้ยงอุ้ยอุ้ยยังเหลืออยู่ อุ้ยซื้อซื้อซื้อแย่งซื้อแย่งซื้อ โอเคของเต็มแล้วค่ะ นี่กิ๊บก็ได้ของมาแล้วเราก็กลับบ้าน นอได้แล้ว พูดถึงตัวจิ๊กซอว์นะที่ปลดล็อกของพื้นที่สัตว์นะคะ ก็ถ้าเรา นอกจากได้จากท่าเรือแล้ว ถ้าเรามากดเจอกล่องแบบนี้ เราอันนี้ล็อกเราไม่เปิดแล้วกัน คือถ้าเจอกล่องที่มันปลดล็อกอยู่แล้วอะไรจิ้มนะคะ แล้วก็อาจจะได้ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ของสัตว์ของพวกสัตว์ที่จะมาอยู่ในฟาร์มเราก็ได้นะ แต่ตอนนี้กิ๊บเล่นมากิ๊บยังไม่ได้เลยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะกิ๊บยังไม่ได้ปลดล็อกพื้นที่สัตว์อะไรอย่างนี้ กิ๊บไม่แน่ใจนะคะว่าจะต้องปลดล็อกพื้นที่สัตว์ก่อนหรือเปล่าหรือว่า รอได้เลยจะได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ของผลิตอันใหม่ของกิ๊บได้แล้ว ว้าว บ้านรกมากเลยนะ โอ้ซุปมะเขือเทศ กับซุป lobster กิ๊บให้เด็กผีไปหา lobster ดีไหมเนี่ย1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง30หุยหม้อซุปอะไรเงี้ยก็ดีนะ ส่งของอีก13 quest จาก29แล้วคือกิ๊บเป็นคนสะสมของหลากหลายเยอะแยะอะไรเงี้ยค่ะ มันทำให้ กิ๊บสายที่กิ๊บถนัดที่สุดก็คือสายส่งรถนั่นเองและกิ๊บรู้สึกสนุกไปกับการส่งรถด้วยแหละ กิ๊บชอบไปเดินตลาด กิ๊บมีเด็กนี่วิ่งหาของกิ๊บชอบไปเดินตลาดแล้วก็แบบ ดูว่าโอ๊ยเอ้ยมีของ ซื้อทันไหมซื้อทันไหมอะไรเงี้ยค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ยโกโก้ ไปอีกไปอีก ถ่านหินเหรอซื้อดิ ไม่ทันละ ฮ่าซื้อซื้อซื้อมีอะไรมีอะไรขายมีขายมีขายมีอะไรขายมั่ง หันวัว บางทีเราต้องเลื่อนดูจนสุดจอเลยนะเผื่อเขาจะแบบวางไว้ขวาสุดอะไรเงี้ยซ่อนไม่ให้เรามาเห็นง่ายๆอะไรเงี้ย ปื้นๆความปลดล็อกแล้วโอ้ปลดล็อกแล้วค่ะ ปลดล็อกรับรางวัลได้เพชร3 เม็ดโอเค โอเค เอาล่ะเดี๋ยวอีก4 ชั่วโมงมาเจอกันแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่รอมาเกือบ 4 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้จริงๆก็ยังไม่ถึง 4 ชั่วโมงนะ แต่พอดีกิฟทำ quest ส่งรถใกล้จะเสร็จแล้วนั่นเองนะคะ ก็จริงๆ quest ส่งรถนะคะให้ระยะเวลาในการทำประมาณ1วันกับอีกกี่ชั่วโมงกิฟจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้กิฟใช้เวลาแค่ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่ากิฟก็ส่ง quest ได้หมดแล้ว โอเค เราไปส่ง quest ที่เหลือกันต่อเลยฟึ้งนี่ภารกิจส่งรถเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะแต้มเด้งขึ้นมา 298 นะคะ แล้วเราก็ดูที่ตรงนี้ปิ้งคะแนนที่เราได้มานะคะ ก็ส่งเข้ามาที่ ชวิง โม่โอ้ตอนนี้กิวอาจจะของกิฟนะอยู่ที่1ค่ะโอ้ สุดยอดเลยสุดยอดทุกคนช่วยกันแบบขยันขันแข็งมากๆเลยนะโอเคเราจะรับ quest เสร็จแล้วเราก็รับ quest ใหม่ต่อเลยนะคะ นี่ตอนนี้ก็มี quest ผุดขึ้นมา นี่โอ้โห quest ส่งเรือ3มาแล้วก็มี quest ส่งรถแต่กิฟเป็นสายส่งรถค่ะจริงๆส่งเรือก็โอเคนะแต้ม320นะคะ อ๋อจริงๆตอนนี้นะคะจะมีอัปเดตแล้วด้วยอัปเดต แต้มสูงสุดก็คือ400นะคะแต่ว่ากิฟยังไม่เจอ quest ที่400เลยอ่ะกิฟเจอแต่สูงสุด320นะก็ไม่เป็นไรเรารับ320ไปก่อนแล้วกันนะ คือจริงๆเวลาทำ quest นะกิฟจะไม่ค่อยอยากจะรับที่ต่ำกว่า300นะคะแต่ว่าเมื่อกี้มันสุดวิสัยจริงๆนะอันนี้คือแบบกิฟอยากจะทำแล้วอะอะไรเงี้ยแต่มันแบบเอานะอีกแค่2แต้มก็300แล้วก็เลยโอเคยนอันนี้ส่ง quest 32ครั้งนะนี่ส่ง29ครั้งนะคะก็ไปรับเลย ฟึบ นี่ส่งรถ32ครั้งส่ง ปุ๊บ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 ส่งอีกอ๋อ ส่งได้เรื่อยๆค่ะชิวๆเกมบุรีชิวๆอยู่แล้ว เฮ้ยน้ำผึ้ง1อัน คือเกมมันเพลินตรงนี้กิฟชอบตรงเนี้ยคือความสนุกที่สุดของเกมกิฟส่วนตัวนะกิฟว่ามันสนุกตรงที่ทำ quest ไอเนี่ยกับเพื่อนๆเนี่ยค่ะแล้วเราก็คุยกันเฮ้ยเธอมีอันนี้บ้างเราขาดอันนี้เฮ้ยเราขอนี้หน่อยได้ไหมเฮ้ยมาช่วยเราส่งเรือทีเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งชอบมากนะคะปึ๊บ มาอีกแล้ว โอเคใช่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวพี่จะโชว์ step ให้ดูนะคะ ฮัลโหลฮัลโหลพี่นกพี่นก
อะไรล่ะ
พี่นกพี่นกกดที่แข่งม้าเลยค่ะ
อะไรนะคะ
กดที่ตรงแข่งม้าค่ะรับ quest ช่วยเหลือเลยค่ะภารกิจช่วยเหลือค่ะ255แต้มค่ะ
รับทราบครับ
กดเลยรับไปแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคต่อไปเห็นไหมคะมันหายไปต่อหน้าต่อตาเลยค่ะน้องๆคือพี่นกกดรับปุ๊บนี่ค่ะเห็นไหมโทริโทรินะคะรับไปนะ22นะคะพี่นกขามาที่บ้านพี่กิฟเลยเดี๋ยวพี่กิฟจะให้ช่วยเหลือต้นไม้หน่อยค่ะพิมพ์บอกน้องๆให้หน่อยค่ะว่าอะไรทำ quest นะคะคือตรงนี้นะคะจะเป็น เอาไว้แชทกับคนใน ทีมได้อะไรเงี้ยนะคะกดนี้เพื่อพิมพ์แชทอะไรกันนี้นะคะ โอเคพี่นกพิมพ์เลย
มาแล้ว
เนี่ยในทีมนะเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะอันนี้คือน้าของพี่เองนะอันนี้คือแม่ของพี่กำลังเล่นนะคะนี่แม่พี่อันนี้คือพี่เองจอง
พิมพ์
quest ส่งรถนะเห็นไหมพี่ก็พิมพ์แฮ่จองจองจองอันนี้แม่บอกช่วยหน่อยนะ นี่อันนี้นะของพี่คนค่ะช่วยกันมาช่วยกันอะไรอย่างงี้ฝันดีนะทุกคนอะไรก็จะมีคนมาแบบ มาพิมพ์ตอบเกบุริเกไม่บอกน้องเขาบอกว่าจะทำ quest ช่วยเหลือนะอย่าพึ่งอันนี้อย่าพึ่งมาแย่งนะอะไรอย่างงี้สิ
โอเครับทราบ
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันกดวางนี้นะ ตรงนี้ต้นไม้ที่เราขอความช่วยเหลือได้นะ เดี๋ยวเราจะวางนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ให้พี่นกมาช่วย ต้นเชอรี่กับต้นนี้ ปึ๊บ
โอเคบอกน้องแล้วช่วย
โอเคค่ะ มาหาบ้านมาหาฉันที่บ้านเลย
นะ โอเค
เย้เย้เนี่ยพี่นกมาช่วยแล้วค่ะเนี่ย นี่ไง พี่นกมาช่วยแล้ว เย้ต้นไม้ฟูฟูฟ่องแล้ว
เอาตังมาค่าช่วย
ไม่ ใครช่วยอะไรฟะ
อี
เป็น 6ต้นแล้ว
บ้านผมจน
เป็น6ต้น แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราจะช่วยให้พี่นกมาช่วยเราตรงนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวขอเคลียร์ทางเอาก่อน จะได้ไม่เกะกะ อึ๊บ เกะเคลียร์ก่อนนะนึง โอเค เอาละ วาง 2 3 4
ขาวๆเห็นแล้ว เห็นเลยค่ะ
โอเค เอาละ พี่นกได้กี่อันละคะ
15อันค่ะ
เหลือกี่อันคะ
อีก7อันค่ะ
โอเค อีก7อันพี่ก็จะได้คะแนนแล้วค่ะ เดี๋ยวส่งมาก่อน โห จดหมายเต็มเลย พี่นกกินแล้วจดหมายของพี่กิฟต์นะคะ เป็นจดหมายรัก
โอเคเสร็จแล้วค่ะ
เย้ พี่นกก็จะได้ quest แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ม้ากันว่า คะแนนมันเด้งขึ้นมาไหม อ่ะ พี่นกกดเข้ามาดูในม้าดิ
อืมกดเข้ามาแล้ว
มันน่าจะเด้งก่อนที่พี่จะนี่แหละ
แวบ
น่าจะเข้ามาดูไม่ทันนะ ตอนนี้คะแนนแล้วก็นำที่2อยู่ ตั้งเกือบ 1,000 น่าจะนำไปมา800แต้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือความสนุกของเกมค่ะ และทุกคนก็จะออกสตาร์ทกันแบบย่อ ปั่นคะแนนทำ quest ค่ะ ช่วยกันช่วยกันทั้งทีมนะคะ แล้วเราก็ไปถึงจุดสูงสุด เพื่อที่เราจะได้ขึ้นแท่น
ไปถึงจุดสุดยอด
ธงสีม่วงอะไรอย่างเงี้ย จะบ้าเหรอ น่าเกลียด โอเค แล้วพี่นกรู้ไหมคะ ตอนนี้นะคะ เขาจะ quest นะคะ เขาจะมีตันที่400แล้ว
โอ้
โอเค มี quest น่าสดน่าทำเต็มหมดเลยค่ะ แล้วก็ quest คะแนนน้อยๆ พี่ก็จะทำการดึงทิ้งอะไรเงี้ยนะคะ quest ที่ง่ายอีก quest หนึ่งก็คือ quest ภารกิจเหมืองนั่นเอง พี่นกทำไหม 266
ขุดทองเหรอ
ใช่ขุดทอง
รับแล้ว
โอ้โหแม่โดนดึงไปต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ พี่นกมีที่ขุดทองเยอะไหม
ที่ขุดทองเหรอไม่เยอะครับต้องการ ไหน
โอเคนะ เดี๋ยวพี่วางขายให้นะคะ
การขุดอยู่เด้อ
เดี๋ยวพี่นกมาซื้อที่พี่นะ ปึ๊บขายนี่
อืมฮึ
ขายแล้วนะคะ
รับแซบ
เอาโฆษณาออกนะคะ เพื่อไม่ให้มีคนเข้ามาเห็น และมาซื้อตัดหน้าเราไปนะ ปึ๊บ ขายแล้ว ขาย4อ่ะ ขาย8อันค่ะ พี่นกสู้ๆ โอเคเนี่ยความสนุกของเกมนะ คือถ้าเราได้โทรคุยกับเพื่อนหรือนั่งข้างๆกันก็จะยิ่งเพลินกว่านี้ค่ะ ก็จะเฮ้ยเฮ้ยเธอช่วยอันนี้หน่อย เฮ้ยเธอมีอะไรบ้างขอดูหน่อยดิ เฮ้ยเราขาดอันนี้อ่ะ
ให้เธอจงซื้อจงมาซื้อของเราเดี๋ยวนี้
เฮ้ยอันนี้เราขอได้ไหมอ่ะ
เราจะรวย
อะไรเงี้ย อย่างไอ้พวกเนี้ย แต่ต้องการกันมากเลย โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปที่พื้นที่เมืองก่อนแล้วกันนะคะ นี่ตรงนี้ค่ะ พื้นที่เมือง ตรงนี้นะคะกิฟ จะปลดล็อกตรงนี้ได้แล้วค่ะ นี่เราจะปลดล็อกให้ดูนะคะ พื้นที่เมืองปลดล็อก เย้สำเร็จปลดล็อกนักสำรวจเมืองแล้ว งอนะขอเลื่อยทิ้งก่อน อุ้ยขาด พี่นก พี่กิฟอยากได้ขวานสัก5อันค่ะ
อืม ได้เลยค่ะ
นี่ตอนนี้อีก18นาที ว้าว
สวัสดีค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ ขวาน5อัน
มาซื้อได้เลย
ได้เลย โอเค เดี๋ยวไปเอา วิธีจะไปในหาเพื่อนสมาชิกง่ายๆนะ กดจิ้มจึ๊กแล้วกดไปเยี่ยมเลยค่ะ ก็จะมาแล้ว เราก็มาดูพี่นกขายอะไรบ้าง โว้อุ้ย โอ้โห โว้โว้
ขุดทองมาเยอะ
โว้ โว้
ประสบการณ์โชคโชนในการขุดทอง
โว้ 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 <laughs> เมา ขอบคุณค่ะพี่นก เย่
เย
เราก็จะ
้
ได้แร่มาเพียบเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ เผาเลย เผา แร่ 6 3อันนี้ก่อนจึ๊บชึบ นี่เรียบร้อย นี่เผา ง้อ เดี๋ยวนะ อันนี้อีก อันนี้โอเค เตาเผาเราเต็มทุกอันนะคะ เลิศเดี๋ยวนะกิ๊บเห็นอะไรวางแถวนี้ อ๋อวันเกิดปีที่5ของ Hay Day Hay Day อายุ5ปีแล้วเราตื่นเต้นที่ได้ฉลองไปกับคุณด้วยกันด้วยเพชร10เม็ดได้รับเพชร10เม็ดค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เป็นเทศกาลแจกเพชร
ใช่ค่ะใช่แล้วเทศกาลแจกเพชรนั่นเอง
ง้อ
ถ้าเข้า Hay Day มาในช่วงนี้นะคะก็จะได้พวกแบบรับของขวัญอะไรเงี้ยจะได้เพชรเยอะแยะมากมายนะคะโอเคนั้นอีก16นาทีเดี๋ยวเจอกันนะคะ เอาล่ะหลังจากที่รอมานานนะคะตอนนี้ก็สำเร็จเสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้วโอเคเราเปิดของขวัญกันเลย ว้าวที่ดินทั้งหมดนี้ได้รับการดูแลไว้อย่างดีเลยดูสมบูรณ์แบบสำหรับสัตว์ที่ต้องการความช่วยเหลือมากๆเราไปดูที่สมุดบันทึกเก่านั่นกันโอเคดูสิ โอ้กิฟได้ยีราฟแฮะ ยีราฟสีเหลืองอ๋อคือจิ๊กซอว์มันจะเป็นหนึ่งตัวจิ๊กซอว์ใช่ไหม ปลดล็อกที่เรืออะไรเงี้ยนะคะแล้วเราก็สมมติเราส่งเรือก็จะได้จิ๊กซอว์1ชิ้นเปิดกล่องของขวัญก็ได้จิ๊กซอว์อีก1ชิ้นอะไรเงี้ยค่ะเอาไว้ ปลดล็อกจิ๊กซอว์ให้หมดก็จะได้สัตว์ตัวนั้นๆมาครอบครองฟรีๆเลยนะคะ นี่อ๋อมี1 2 3 4 5 6ว้าว6ชนิดเลยแฮะโอเคเสร็จสิ้นวางยีราฟเพื่อรับสัตว์ในกัน วางยีราฟเดี๋ยว วางยังไงอะ อ๋อวางฝั่งนี้โอ้ เนี่ย โอ้นี่คือของเราแฮะ อ๋อ เป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะ อ๋อ เราเอาอยู่ใกล้ๆอย่างนี้หน่อยกัน นี่ เย้ มันมาแล้ว ตูม ยีราฟอยู่บนน้ำ <laughs> What คุณสามารถทำอาหารสัตว์ สำหรับสัตว์ที่อยู่ในเขตสงวนจากเครื่องบดอาหารของฟาร์มของคุณคอยทำให้พวกมันมีความสุขและพวกมันจะให้รางวัลกับคุณเป็นแต้มประสบการณ์ของอื่นๆ ผู้มาเยือนเมืองสนุกกับการได้ดูสัตว์พวกเขาจะแวะมาและทิ้งรางวัลไว้คุณเมื่อได้เห็นสัตว์ที่พวกเขาชอบ สะสมชิ้นส่วนภาพต่อเพื่อปลดล็อกสัตว์อื่นๆ คุณจะได้ชิ้นส่วนจากการแข่งม้าหรือเรือ ขอให้สนุกกับเสี้ยวชีวิต สัตว์ป่าเล็กๆของคุณนะ เสี้ยวชีวิตสัตว์ป่าเล็กๆ โอ้ ให้อาหารสัตว์ นะโอเค มันบอกให้อาหารสัตว์นะ คิดว่ามีอาหารสัตว์เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ให้อาหารยังไงนะ ก็คือถ้าหากว่า เดี๋ยวนะ นี่ไง โอ้ ใช้ข้าว 75 อัน โอเคค่ะ มีหน้าช่วงนี้ ข้าวนะคะ แล้วดูขายดีมาก หมดขาดตลาดเลยดิเห็นปะ อุ๊ย ซื้อไม่ทัน ตายแล้ว โอเคค่ะ ลองมาทำกันดีกว่า ฮึบ อุ้ย จิ้มผิด นี่ใช้เวลา1ชั่วโมง 25 นาทีในการทำนะคะ นี่ใส่เข้าไป โอ้1ชั่วโมงกว่า เอาเป็นว่านะคะ ก็สัตว์นี่นะคะ มีสัตว์แล้วมันจะดียังไงก็คือถ้าเราให้คอยให้อาหารมันอะไรอย่างงี้นะคะ มันก็จะแบบว่ามีความสุขแล้วมันจะแบบเราเข้ามาเช็คดูอย่างเงี้ย มันจะ drop เป็น item แถมไม่ใช่แค่ตัวมัน drop นะคะ ยังเป็นคนที่มาดูเมืองเราอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเขาแบบ เดินเดินวิเขาอยากได้สัตว์อยากดูสัตว์จังเลยนะ เขาก็แบบถ้าเรามีสัตว์ที่เขาอยากดูเขาก็จะเดินมาดูอะเดิน รอกมาดูสัตว์แล้วเขาโอ้ ได้เห็นสัตว์แล้ว แล้วเขาก็จะทิ้งรางวัลเอาไว้ให้ เป็นแบบ item ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็กดรับรางวัลนั่นเองเนาะน่ารักจังเลยเจ้ายีราฟน้อยดูหน้าดิหิวข้าวจังเลยอ่ะ ดู หน้าโทรมเชีย โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองไปดูคนที่เขาเลือดสูงๆที่น่าจะปลดล็อกแล้วได้โอเคไหมกิฟคิดว่าน้าของกิฟอันนี้ไอดีน้าของกิฟนะคะคิดว่าน้าคิดน่าจะปลดล็อกได้แล้วเราไปดูดีกว่าว่าน้าเขา มีสัตว์อะไรบ้างแล้วไงโอ้นี่ไง เป็นฮิปโปค่ะของน้ากิฟเป็นฮิปโป ฮิปโปหนึ่งตัวนอน แล้วก็รู้สึกแต่ละคนที่จะปลดล็อกตัวนี้นะมันจะเป็นการสุ่มด้วยนะคะว่าจะได้อะไรปลดตัวอะไรนะคะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันมีฝักบัวให้ฮิปโปด้วยเว้ยน่ารักอะ่ะกำลังรอรถไฟ รับคนจากรถไฟของคนอื่นใช่ไหม รับไป โอเค ปูนปูนเป็นรถไฟของเราเองค่ะเสียงรถไฟอยู่ไหนวะเนี่ยรถไฟที่เมื่อกี้นะคะคือการแบบว่ารับคนจาก ชานชาลาของคนอื่นที่เขายืนรอรถไฟอยู่นะคะ รับ คนนั้นเพื่อมาที่เมืองของเรานั่นเอง เหมือนบังคับว่าคุณจะต้องมาเมืองของฉันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยจะโย่เรามาถึงแล้วมาสองคนนี้เลยค่ะ โอเคแล้วก็ดูว่าเขาจะไปอะไรเขาจะไปร้านขายของชำไปเลย โอเคไปเลยค่ะส่วนคนนี้ไปร้านอาหารไปเลย ร้านอาหารฉันมาแล้วโอเคค่ะเราดูเขาต้องการอะไรต้องการซุปกับพายเหรอโอเคให้เลย นี่ล่ะ ต้องการนี่โอ้ยเดี๋ยวต้องการอะไร ต้องการอะไรทำไม นี่อึ๊บ ย่อมย่อมโอเค ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะคลิป Hay Day ของกิฟตอนนี้เริ่มยาวมากเกินไปแล้วค่ะกิฟขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะเอาไว้เดี๋ยวพบกันใหม่ ไปก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวกิฟขอไป แต่งเติมเพิ่มเติมอะไรหน่อยนะชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปนะบ๊ายบายค่ะเย้เย้